chạm back chip kick back, back and low two time. one more number chạm easy back turn number two double leg thơm set back double side Lock back l lead thơm set q to it lock turn chassis and set chick turn set chi, turn back to chick out, turn double curl สิบดาวก l o ล k L turn สิบหิวแอนทวิท์ o c k l ์ g ท t e r ขโมยปุ๊บสิหมุน stick turn back โจทิก and t นัมเบอร์ man, C คอมยฮุบฮุบบล็อกสามต่อต่อแมมหนึ่งสองสาแมมโบเอามาบวกบล็อกสต่อเรื่องผมนกท่าแรงไม่ออก สซตเอลเลกกเอลแอนฮอบวัน u มมโบจีวีเริ่มจะข้องละมาสปีตต่อจ้าแต่สอหนึ่งหมุนขวาชิกกว่าพีบชิก Walk. Two knee One knee and set วอล์กจูเนียร์วันนี้คอร์ดแอนเซตเอลแบ็กสไลด์ทูเลกเก l e จ้าอีซีเติร์นแบ็กอีซีแอนบ็อกเซ็ตบ็อกเซ็ตเติร์นคอร์ดแบ็กทูทาร์แอนเทิร์นปุบอีซีชิ เตทีเอลเล็กตัว์เอลฮอปว์มัมโบ่ชีบีปูปูสปีดเอฟทูแอนด์ซ้ายเทิร์นชิกดึงมาหนึ่งละหนึ่งสองหนึ่งเอลสไลด์เล็กหนึ่งอีซี่หนึ่งสอง ไทยแอนเพนชิกชัดชาแอนมัมโบชาดาวลุกลุกเตะเตะลูลู่นมโบชาเดินอีซี่ฮู้ขมอพิวิตอีซี่ล็อกแบ็กสองเทปขวาหมุนชิกชัดชานัมโบชาไทยเตะเตะลูู่่ one more drum and nambucha เดน Đi xíu cho Lắng đường mũn box thon Double curl Down Double side Lock L Return Shift U Twist Lock back turn Chassis Shift kick Return Kick turn back To kick up And turn up Double nickel Shift down Double side Lock L Turn Shift U Twist ล็อกเด้นจ้าจาสี่สิบจเ้นชิคกี้แม็กซ์ทุกทีครบเชื่นมาแล้วสิบจแลอุ้ยลิกแอลลำคล้องลำคล้องสื่งให้ตัวเองหน่อยเว้ยรุ่นอยู่ไหนอยู่ไหนสปีดเทบหนึ่งขวาชิคขวาชิคและเดินยกเรานีกอดแอลสไลด์เล็กอีซี่ อีซี่บ็อกสิบบ็อกสิบคอร์สแบ็กทูเพินอีซี่ไซส์เทิ่นหมเยเลสี่สติเตลเล็กเล่อ้แมมโบทีวีเทินสปีดด็ muốn muốn chích dâm cho thấy thấy tệ lô uh. mềm bù cho muốn easy -si. back nâng chích đung easy -si. lock lóc nâng sóng nâng muốn nâng chích cha mềm cha bè chích down lô Number cha Easy Ở ừ. Double curl step down Double side L Suối Muốn step you nâng 1 nâng muốn Thúc Chích Muốn Chích 2 lông nâng Tệ sóng Muốn Double curl step down Double Lock L And turn Set you to ล็อกหนึ่งหมุนปึ๊บจากเซตนแรกดีเตะขาหมุนขึ้นมาสวยชิกลงหลังชิกสองเทิร์นบล็อกสามเอลเลยหนึ่งเล็กเอลหนึ่งโดดฮอกหนึ่งแอมเบ้อหนึ่งทีวีต่อเทิร์นแอนด์สปีดขวาแทบไซส์สองขวาหนึ่งหมุนชิกขวาพราีวิชชิกแอนด์วอล์กแบ็กลงยกข่าวสองวันนี้โค้ดแอนด์เอลแบ็กสไลด์เล็กเกิลอีซี่ Easy, box up Woo 1, back to One more Turn, easy, side Turn, L L, leg L Hop, up, mumble 2 way Get speed 1 side, return Kick, pivot Chick walk To knee out, knee cross and L Back slide, leg to Easy บ็กักววววบบซอ์อุ้ยกลับแบก one more เติร์น easy side and turn ล็อกลอ้อมัมโบะฮะก่อนหนึ่งนาีจ้าแสดงว่าผมไม่ค่อยได้ฝึกเรืนี้หรว่ามัมโบเอามาบวก กับผ้านี้มีอัพขึ้นเลยจ้ามีแลคชิกไซสบวกหนึ่สองกแตะหน้ายกเข่าต่อเลยปึ๊บแตะและยกปึ๊บล็อกลอยกเข่าขึ้นและชิกไซส์กแตะหน้ายกเข่าล็อกเตี้ยคักับหลังซัฟเฟอร์ หลอกหนส 1, 2, ชิกค,คอ,คอ,ส,ส,อส์ส1่งอสทูไซส์ 1, 2, เซเวนดับเบิลรีเทินโพนี่ขวาโพนี่ซ้ายหมุนมายกเข่า 1, ชิกไซส์ 1, 9ก้าวแต่ยกเขา่คคเขาล็อกแบค็คแมมโบโอเค,อเค,อเคสุดยอด 4, 3ล็อกแบค็คแกวหลังเลยเสียบพัดไปด้านหน้า2ล็อกแบค็คลอแมมโบท่าสุดท้ายเตรียมนะ สีเสียบทัดขึ้น2ชิก1นึงดึงหน้าฮิปบีพี่ขวาหมุนเลยนะคอสแต่หลังซัฟเฟอร์สองจนหลอกไปนั้นหน้าชิกค,คอสซ้ายชิกค,คอสทูไซสัสดเซเว่นหหมุนโพนี่ซ้ายโพนี้ขวาหมุนด้านซ้ายยกเข่าซ้ายเตะเก้แต่ยกบล็อกเสียบทัดหนึ่งเ แล้วโอเคฟุตจะทับทุกคนครับฮึคโหบฮัลโหึครับคี้ึคอเบ้ึซ้ายเซเวด้าึบล์ึีเดนฮูนี่เจนมีอัพไซสสิงค์เนีล็อกหลังเสร็จครับฟอรึเวิร์ึชซ้าคชี้ขวาทิหน้าเบบี้เจนครับแทบซัฟเฟอร์เึนล็อกึโมยหนึ่ง คกดทูไซต์เวีดบโบลิเทอร์โทนีิจึงนี่ตบไซต์แตะล็อกเสร็จจัดชิกขวาสายยิ้หน้าเบบี้เพิร์ดแมมโบดีหนึ่งสองสามสี่ทวนก่อนล็อกแหละเก็บบอยพรีวิต์อีซี่ทูล็อกวันม่อแคปเึิร ชิกชัดชาแมมโบชาแบกเตรียมชิกแต่หลังโลแอนโลสะบัดสบัดฮึบชัดชาหนึ่งหมุนอีซี่หลังเทินเก็บใบเฉียงขึ้นชิกซ้ายดึงอีซี่ขวาล็อกซ้ายล็อกขวาแตะขวาเทินจ้าชิกชัดชาแมมโบชาดาวฮึบชิกเทปเดาวโลแอนโลชัดชาเทินอีซี่ backhand, double curl, step down, double side, lock out, lead turn, step kill, throw it and lock back, turn, chassis, step kick, turn, kick turn back, kick to up, lead turn, double leg curl, step down, lock out, turn, step kill, เทวิสายล็อกขวาหมุนขวาจ้าชาเซ่ตามเตะหมุนเซตชิกลงหลังชิกสองเชิญบล็อกสามสเต็ปเอลเล็กเกิร์ลฮอปมัมโบ่จีวีลีเทิร์นแอนด์สปีดแทปไซต์ทูเชิญพิวิตชิกวอกจูนีน่นีคอร์ดเซตเอลแบ็กสไลด์เล็กเกิร์มทูท่าอีซี่แบ็ค อีซี่บักเซ็ปบักเซ็ปเติร์นทูคอร์ดแบ็กวันหมอกแอนเทิร์นอีซี่ชิกไซเติร์นสเต็ปเอลเล็กเอลแอนฮอวมัมโบทีเว่เติร์นสปีดแอบขวาซ้ายหมดซ้ายชิกดึงชิกวอกทูนี่นีคอร์ดเอลแบ็กสลายเล็กเอล easy back easy box step box step turn c u back two and turn easy kick side number four cut the back supper g e t lock ok. check cut cross to side swivel return pony turn knee side single knee lock down step two เซตชิคทวิทูฮิบเบบี้เดินคอรครับบสเปอร์มากดล็อกชิคก็ตคอดัไซส์สองเลยไม่ต้องโดดนะหนสองหมุนโทนี่หมุนซ้ายยกเข่าหนึ่งยกล็อกสองเยบพัด2เตหนึ่งสองฮิบเบบี้เดินนัมเบอร David, Easy, and Lock 2, Tap 1, Muốn, Chik Chach Cha, -ta. Mambo chá Dao, Chik Tap Dao, Low, chá Chach Turn, Easy, Back Turn, Keep White, Easy Lock trái Lock phải, 1, 2, Đè, Muốn, Chik Cha, Mambo Cha Dao, Chik Tap Dao. Low and low. Mambo chá, turn. Easy. Back. Double kill. Sit down. Double side. Lock out. Lead. Sit new. Twist lock. Mom. Chase. Sit chick, turn. Chick, turn back. Chick, two. And turn. Double kill